ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่เซิร์ฟเวอร์ The River City Roleplay นะครับทุกคนนี่โอ้โหเหมือน FiveM เลยอ่ะทุกคนนี่ พี่ทุกคนสวยมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนจะสังเกตว่าเขาจะให้เรานะครับ กดไปที่เลข1นะครับผม ครับไปที่เลข1เนี่ยเขาจะให้เราเลือกเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะครับ ทุกคนถ้าเราเป็นผู้หญิงเราก็เลือกผู้หญิงนะครับ ผู้ชายก็เลือกผู้ชายไปนะครับผม ครับแล้วก็กดเลือกชายไปแล้วกันนะครับ ทุกคนกลับมาอันที่2นะครับ อันที่2นี่ใส่อายุตัวละครของเรานั่นเองนะครับผมก็ใส่เป็น20ก็ได้นะครับ ทุกคน นะครับนี่ ก็มาอันที่3นะครับ อันที่3นี้น่าจะเป็น skin นะครับ ทุกคนเราสามารถเลือกเปลี่ยน skin ได้นะครับ ทุกคน นะเห็นปะ สามารถเลือกเปลี่ยน skin ได้นะครับ ทุกคน ครับ ก็ โอเคละแล้วก็กด on ไป โอเคครับ แล้ว นี่ ครับแล้วให้ทุกคนนะครับไปขอไว้ได้ที่ Discord นะครับใครที่เล่นใน PC นะ หรือมือถือนะครับมันจะขึ้นเขียนว่าตัวละครของคุณไม่มี whitelist นะครับสามารถเอา นะครับเอารายชื่อที่เราสมัครเข้านะครับผมรายชื่อของเรานะรายชื่อของเรานะครับผมไป ออกอยู่ที่ใน Discord นะครับผมเอาละครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ขอ whitelist มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ นะครับ The River City Roleplay นะครับทุกคนนี่แล้วก็เข้ามาแล้วนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกระเป๋ากันนะครับ ว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผม The River นะครับให้อะไรเรามาบ้างนะครับผมให้ทุกคนนะครับกด ครับกด Y มานี่ โอ้สวยทุกคนเข้ามาก็สวยเลยอ่ะแปลกใหม่ไม่เหมือนใครเลยนะครับทุกคนสำหรับเซิร์ฟ The River นะ โอเคให้ทุกคนนะครับมาที่อันแรกนะครับ ที่อันแรกมานะครับนี่ นะครับจะได้ของนะครับ item ก็คือเป็นของขวัญ item เนาะให้ทุกคนกดใช้งานนะครับใช้งาน item ไปนะครับ โอเคแล้วก็กดใช้งาน item ไปแล้วนะครับทุกคน นี่เราก็จะเห็นนะครับตามนี้เลยนะครับที่เขาให้เรามานะ พวก อุปกรณ์ทำงานนะครับทุกคนครับมีสบู่ด้วยนะครับทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยบอกเลยนะครับเมนูเข้ากระเป๋าเนี่ย ทำได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็ใช้ง่ายนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโอนเงินนะครับโอนเงินให้กับผู้เล่นนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น GPS นะครับ ของ Donate แอดมินว่า on กี่คนนะครับ skin นะครับทุกคนนี่แบบใช้แบบเรียบง่ายดีนะแล้วก็แปลกใหม่ไม่เหมือนใครด้วยทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ เอาละครับทุกคนบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้นะครับเขาแจกรถคนละ1คันนะครับอย่าลืมมากดใช้กันด้วยนะอยู่ในกระเป๋านะครับเดี๋ยวเราจะ กดใช้ไปเลยแล้วกันนะครับนี่กดใช้ item ไปเลยนะครับแล้วก็กดใช้ไปแล้วนะครับทุกคนจากนั้นเราก็มาเบิกรถไปทำงานได้เลยนะครับจุดนี้นะครับทุกคน อย่าลืมดูกันด้วยล่ะทุกคน นี่เราก็เบิกมาแล้วนะครับผมได้รถคนละ1คันนะสำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามานะครับแล้วครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้างนะครับผมจุดนี้นะครับจะเป็นจุดต้มมาม่านะครับใครที่หิวนะครับทุกคนก็สามารถมาต้มมาม่าได้ที่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนอันนี้ก็คือการน้ำร้อนนะเฮ้ยน้ำร้อนนะครับทุกคนนะก็เราจะมีกระป๋องนะครับกระป๋องมาม่าเรานะครับที่เขาให้มานะนี่จะเป็นกระป๋องมาม่านะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครอยากจะต้มก็มาต้มได้นะครับตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะครับจำนวนการต้มเท่าไหร่นะครับเราก็กดไป นะครับนี่เราก็ทำการต้มมาม่าแล้วนะครับทุกคนเอ้ยเซิร์ฟนี้โคตรดีมีต้มมาม่าด้วย อยู่ที่จุดเกิดนะครับทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะครับคนตรงนี้ค่อนข้างเล่นเยอะอยู่นะครับ โหขนาดดึกแล้วนะครับทุกคนคนยัง on ประมาณ24กว่าคนเลยอะ ว่าเยอะนะนี่แล้วก็ต้มมาม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมกินได้เลยนะครับแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่สถานที่แรงต่อสู้นะครับใครที่จะมานะครับให้ทุกคนทับ
เอาครับ
GPS นะครับมาสถานที่ทั่วไปนะครับ เขียนว่าจุดแข่งขันแรงต่อสู้นะครับทุกคนแล้วก็กดติ๊กนะครับเข้ามานะครับมันจะมีจุดแดงๆบอกในแผนที่นะครับผมมาที่จุดนี้ได้เลยนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับให้ทุกคนนะครับมาที่ตรงจุด นะครับเขียนว่าการแข่งขันแรงนะครับกด N เข้ามานะครับอันนี้ก็คือจำนวนดาวของคุณนะครับอยู่ที่ เท่าไหร่นะครับกี่ดาวเนาะแล้วก็ระดับแรงของคุณนะครับอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็อันนี้ก็คือของ ได้ของรางวัลนะครับอันนี้ก็คือตารางจัดอันดับของผู้เล่นทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือ เข้าสู่การแข่งขันนะครับเราก็เลือกเข้าไปนะครับมันจะมีบอกนะจอยแล้วก็อันนี้นะครับทุกคนอันนี้ก็คือสร้างห้องใหม่นะครับสร้างห้องของเราเองนะครับมันจะมี3คนแล้วก็5นะครับ5คนนะครับ ห้อง3คนแล้วก็5คนนะครับทุกคนนะอันนี้ก็คือเข้าร่วมการแข่งขันนะครับทุกคนแล้วก็สามารถเรียกห้องไปนะครับคนที่จะสร้างนะอย่างเช่นเราจะสร้างเนี่ย5เนี่ย5เนี่ยแล้วก็สามารถ ทับใส่ คล้ายๆแบบยังไงอะเชิญคล้ายๆแบบเชิญนะเราตั้งรหัสไว้แล้วก็เชิญนะครับคล้ายๆแบบเชิญ ผู้เล่นอะ ID ทุก ID เนี่ยเข้ามานะครับอย่างเช่นชวน ID 3นะครับ ID 2เนี่ยเชิญได้หมดนะครับทุกคน3คนก็ได้ ว่าใครอยากจะเลือกลง3ก็ได้นะครับจอยเป็นก็คือ3คนก็ได้ เลือกสร้างเป็น3คนก็ได้นะครับทุกคน3คนนะครับ คนเราก็เลือกเอานะครับ เราก็เลือกคนที่จะอยู่กับเรานะ ครับ รู้จะมี ใครมาหรือเปล่านะครับ อีกคน นึง ID อะไรอ่ะ อีกคนนึง ID อะไร เดี๋ยวขาดคนเดียว สตาร์ทไป ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับทุกคน เราก็สามารถสู้ได้เลยนะ สามารถสู้กับฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับตอนนี้เราวิ่งไปแล้วนะครับทุกคนนะโอเค ไป วิ่งไป เฮ้ยระบบแม่งโคตรดีอ่ะมันน่าเล่นดีอ่ะคือแข่งขันกันนะ เอ้ยโอ้ยเจอแล้วอุ้ยนักมวยมาดิมาดิมาดิครับตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับทุกคนโอ้โหใส่กันโนเนียเลยนะครับทุกคนนะแล้วแต่แต้มนะว่าแต้มคะแนนของเรานะครับจะมีกี่แต้มนะครับมีกี่คะแนนนะครับทุกคน นะครับ นี่ ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เข้ามาเล่นสนุกกันได้นะครับมาร่วมสนุกกันได้นะครับในกิจกรรมนี้นะครับบอกเลยว่าไม่เหมือนใครแล้วก็แปลกใหม่ด้วยนะครับทุกคนสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะนี่ โอ้โคตรมันน่ะใครที่ชอบแนวนี้นะครับทุกคนก็มาได้นะครับทุกคนนะ นะครับการแข่งขันเราก็จบไปแล้วนะครับทุกคนทีมที่ชนะนะครับ ก็ นะครับเป็นทีมสีแดงนะครับทุกคนนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ทีมผู้ชนะนะครับจะได้1ดาวนะครับทุกคนนะครับในการแข่งขันนะก็ประมาณนี้นะครับใครอยากได้แข่งขันก็มาที่จุดนี้ได้เลยนะครับจุดนี้กันนะครับทุกคนนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับให้ทุกคนนะครับมาซื้อหมอนแล้วก็ซื้อสบู่ด้วยนะครับทุกคนนะครับก็คือนะครับหลอดนะครับหลอดการนอนนะครับการนอนแล้วก็อาบน้ำของเราจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะครับเราจะต้องไปนอนแล้วก็จะต้องไปอาบน้ำด้วยนะครับทุกคนเราเหมือนแบบเหมือน FiveM เลยนะครับทุกคนนะหรือว่าใครที่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือก็สามารถซื้อได้นะครับนี่ที่ 1,000 นะครับทุกคนครับทุกคนเห็นหลอดป่ะตัวนี้หลอดการนอนของเราอยู่ที่85นะครับ อาบน้ำของเราก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับทุกคนนะโอเคแล้วก็ซื้อไปนะครับอย่างละอันก็ได้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไป อาบน้ำนะครับแล้วก็จะไปนอนพักผ่อน กันนะครับทุกคนเอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณนะครับสาธารณะนะครับก็จะเป็นห้องน้ำหญิงแล้วก็ห้องน้ำชาย อันนี้ห้องน้ำหญิงแน่เลยสีแดงนะครับอันนี้ก็เป็นห้องน้ำชายนะครับ เราก็เข้าไปนะครับ แล้วก็กด N อาบน้ำไปเลยนี่ เราก็จะเต้นนิดนึงนะครับเพราะว่าเราอารมณ์ดีนะครับทุกคนก็อาบน้ำเนาะ นะครับ แล้วก็รอให้หลอดมัน ครบ 100% นะครับเราถึงจะทำการอาบน้ำเสร็จนะครับทุกคน นี่ นะครับตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับทุกคนสังเกตว่านะครับหลอดของเรานะครับเต็ม100แล้วนะครับทุกคนเห็นไหมเต็ม100แล้วนะครับทุกคนนะ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบอาบน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะไประบบ นอนกันบ้างนะครับทุกคนเราต้องพักผ่อนบ้างนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับเราก็มานอนเตียงตรงนี้เลยนะครับทุกคน กดเอ็นนอนไปเลยคือเหมือนเราพักผ่อนนะครับทุกคนนะเห็นปะ พักผ่อนนะครับทุกคน ก็รอให้มันครบ100นะ มันจะตื่นเองนะครับทุกคนถ้าเราครบ100เมื่อไหร่มันจะตื่นขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ของการนอนของเราอยู่83นะ โอเค นี่ก็ครบ100แล้วนะครับทุกคนนะระบบ จะเหมือน FiveM เลยทุกคนนะครับคล้ายๆเหมือน FiveM เลยนะครับทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นการเสร็จสิ้นนะครับครบ100อย่างละ100แล้วนะครับทุกคนนะแล้วก็ดูด้วยนะถ้าเราแบบไม่ดูการพักผ่อนหรือว่าการนอนของเราเนี่ยพักผ่อนการนอนของเราเนี่ยแล้วก็อาบน้ำของเราเนี่ยนะครับถ้าเราไม่คอยดูนะครับเลือดของเราก็จะลดลงนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมให้ทุกคนนะครับมาซื้อพันธุ์เมล็ดกับลุงคนนี้ก่อนนะครับเขาบอกว่าสนใจซื้อพันธุ์เมล็ดจากลุงพลไหม จ๊ะ นายจ๋านะครับทุกคนเราก็กดเองเข้าไปนะครับอันนี้ก็คือซื้อเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆนะครับทุกคนก็จะมีทั้งข้าวโพดเมล็ด ข้าวโพดแล้วก็เมล็ดทุเรียนต้นกาแฟต้นส้มต้นกล้วยต้นมะเขือเทศนะครับผม นะครับแล้วก็ซื้อเมล็ดทุเรียนไปก็แล้วกันนะครับทุกคนนะ ไปนะครับ สัก5ละกันนะครับทุกคน อันนี้นะครับสอบถามวิธีใช้งานนะครับทุกคนนะครับลุงพลพูดว่าฉันก็ยังไม่รู้เลยนะสิลองทำดูก่อน นะครับทำดูก่อนแล้วจะรู้นะครับทุกคนเราก็ไปทำเลยนะครับทุกคนนะ ก็มาเพาะปลูกตรงนี้นะครับทุกคนนะบริเวณนี้นะครับ โอเค น่าจะปลูกได้นะครับบริเวณนี้เข้าที่กระเป๋านะครับ กดใช้งานไอเทมครับวันนี้เราก็ทำการเพาะปลูกแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ ต้นมาแล้วนะครับทุกคนนะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเขียนว่าการเจริญเติบโตยังศูนย์นะครับประมาณใช้ ประมาณน้ำในดินนะครับศูนย์นะครับก็คือเราต้อง ใช้น้ำลดมันเนาะสถานการณ์สถานะของต้นพืชนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ไม่เพียงพอนะครับเก็บเกี่ยวนะครับยังไม่พอเนาะก็ประมาณนี้นะครับให้ทุกคนนะครับมาหยิบบัวรดน้ำตรงนี้นะครับ บัวรดน้ำตรงนี้นะครับ นี่นะเฮ้ยไอ้ควันติดตูด ควันติดตูดหรืออะไรวะ น้ำทุกคน ประมาณนี้นะครับเราก็รดน้ำไปนะครับทุกคน ไอเราก็คิดว่าควันติดตูดที่ไหนได้มันแบบเราตักน้ำมารดน้ำต้นอันนี้เรานะ ต้นทุเรียนเรานะครับทุกคนนี่เราก็ลดไปละตอนนี้15ละทุกคนเราก็ลดไปเรื่อยๆนะลดไปให้มันเจริญเติบโตเต็มที่เราก็เก็บทุเรียนนะครับทุกคนนี่ แหมเซิร์ฟนี้โคตรดีอ่ะบอกเลย หรือว่าใครอยากจะปลูก เพิ่มเราก็มาปลูกได้นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ยังเหลืออีกตรงเยอะนี่ มาปลูกเพิ่มได้นี่ มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะเนี่ยต้นยางเนี่ยไม่ใช่ต้นทุเรียนเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ เอาละครับผมสำหรับงานอาชีพนี้นะครับผมก็จะเป็นงานอาชีพตกปลานะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาเช่าเรือก่อนละกันนะครับเรืออยู่ที่ อะไรวะเนี่ยราคาเช่าเรือ 1,000 หรอ ตีกลับคืนนะครับจะจ่ายเงินคืน500นะครับก็เหมือนเราเช่า500นะ ไป ตัดไป โอเคนะครับเราก็ไปจุดสีแดงนะครับทุกคน เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดสถานที่ตกปลาแล้วนะครับน้องๆโอ้โหมีฉลามด้วยทุกคน เราจอดเรือก่อนนะครับ โอเคตอนนี้เราก็อยู่สถานที่ตกปลาแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยตกน้ำตกน้ำ น้ำโอ้ยไอ้หลามเกือบกิน ตกไปนิดนึงนะครับโอ้ปลาเต็มเลยนะครับทุกคนมีปลาซิวด้วย อะไรนะปลาซิว ปลาซิว โอเคนะครับปลาเยอะเลยนะครับทุกคนให้ทุกคนนะครับเข้าไปที่กระเป๋านะครับ ก็กดใช้งานเบ็ดไปนะครับผม ครับ จากนั้นเราก็ปลาก่อน นี่ไงเจอปลาแล้วเจอปลาแล้ว ตกเลยตก โอเคแล้วก็ทำการตกแล้วนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ ทำง่ายนะ โคตรดีอ่ะเอ้ยเราได้เต่ามา1ตัวโหโคตรดีเลยทุกคน เย้ได้เต่ามาด้วย โอ้ปลาโคตรเยอะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะตกปลาก็มาตกได้บริเวณนี้นะครับถ้าเราเอาเรือกลับไปเดี๋ยวเขาก็จะคืนเงินให้เรา500เพราะเราเช่ามา 1,000 นะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวนี้กันนะครับแบบว่าเวลาเราเครียดนะครับความเครียดของเรานะครับมันจะมีอยู่ในตัวนะครับ เราก็ต้องดื่มเบียร์นะครับแก้เครียดนะครับทุกคนโอ้โหเฮ้ย แหมจิบจิบเบาๆนะครับชิวๆนะครับกลางทะเลเลยนะครับทุกคน เนี่ยนะครับตอนนี้เราก็ดื่มเบียร์ไปนะครับไม่พอเราก็ดื่มอีกได้นะครับทุกคน ตอนนี้อาการเครียดตอนนี้นะครับเราไม่มีแล้วเนาะ น่าจะดื่มได้รอบเดียวนะครับทุกคนเมื่อกี้เราดื่มไปเพราะว่าเราเครียดนะครับทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟ The River นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับผมนี่ใต้ล่างคอมเมนต์ก็อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผม แล้วใครที่นะครับโหลดไม่เป็นนะครับหรือว่าใครที่ เข้าไม่ได้นะครับผมสามารถติดต่อมาหาพี่ได้นะครับ ทุกคนนะก็โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ใครที่เล่น PC แล้วเขาขอ whitelist นะครับ ให้ไปกรอกในที่ Discord นะครับ ทุกคน ครับแนะนำไปที่ Discord นะครับ ไปกรอกนะครับกรอก whitelist ก็คือกรอกรายชื่อของเรานะครับ ทุกคนตอนนี้ก็สามารถเข้าเซิร์ฟได้แล้วนะครับ ผมสามารถเล่นได้ทั้ง PC แล้วก็มือถือนะครับ ทุกคนนะสำหรับเซิร์ฟ The River นะครับบอกเลยระบบดีแล้วก็แปลกใหม่นะครับ ไม่เหมือนใครด้วยนะครับ ก่อนจะไปนะครับ ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับให้ช่อง Nano X2 ด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคนบ๊ายบาย